พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์แห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อบูชาคุณองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ที่ท่านมีคุณคุณูปการมากมายต่อชนชาวไทยทั้งทางโลกและทางธรรม ทางโลกที่สำคัญ ท่านก็ได้นำทองคำมอบเข้าสู่คลังหลวง เพื่อเป็นเงินทุนสำรองให้กับประเทศมากกว่า 13 ตัน และทางธรรมค่ะ ท่านก็ได้มีคติธรรมคำสอนพระธรรมเทศนามากกว่า 10,000 กัน และมีการที่สำคัญที่ได้จุดประกายให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์แห่งนี้ขึ้นมา คือเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2549 โดยมีข้อความสำคัญว่า ให้เอาคติธรรมความเคลื่อนไหวของเราที่เป็นศีลเป็นธรรมแสดงออกต่อโลกนี้ เขียนเป็นประวัติศาสตร์ไปเลยจะดีกว่า ทำเจดีย์หลวงตะบัวไม่เห็นได้เรื่องอะไร ถ้าเป็นคติเครื่องเตือนใจเขียนออกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ ก็จะเป็นที่ระลึกได้นานทีเดียว ถ้าจะทำไม่ทำอย่างนั้นเราว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ และอีกหนึ่งเหตุผลค่ะ จากคำตรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านทรงตรัสว่า บุคคลที่สมควรจะสร้างเจดีย์ไว้ให้ลูกหลานประชาชนได้กราบไหว้บูชา มี1ค่ะ พระพุทธเจ้า 2 พระปัจเจกพระพุทธเจ้า 3 พระอรหันต์ และ 4 พระเจ้าจักรพรรดิ ซึ่งองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนนะคะ ท่านเป็นพระอรหันต์กึ่งพุทธกาล จึงสมควรที่จะสร้างเจดีย์ไว้ให้ลูกหลานประชาชนได้กราบไหว้บูชา จึงได้รวมเป็น2เหตุผลสำคัญค่ะ ที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์แห่งนี้ขึ้นมา ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์แห่งนี้นะคะ ก็มีความโดดเด่นมีด้วยกันทั้งหมด 3 อาคาร ก็คือมีอาคารพระธาตุเจดีย์อาคารพระวิหาร แล้วก็อาคารพิพิธภัณฑ์ ส่วนที่โดดเด่นเลยก็คืออาคารพิพิธภัณฑ์อาคารวิหารและพระธาตุเจดีย์จะมาพูดในส่วนของอาคารพิพิธภัณฑ์ก่อน ความโดดเด่นของอาคารพิพิธภัณฑ์นะคะ จะจัดแสดงไม่เหมือนที่อื่นนะคะ จะจัดแสดงสื่อผสมแสงสีเสียงมัลติมีเดียภาพเสมือนจริง เกี่ยวกับชีวประวัติขององค์หลวงตา ตั้งแต่ท่านเกิดจนท่านละสังขาร และยังมีในส่วนนะคะสถานที่จำลองภาพประติมากรรม แล้วก็รูปปั้นประติมากรรมต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับประวัติหลวงตา